จังหวัดพิษณุโลกอยู่ในช่วงของการเฝ้าระวังสถานการณ์ฝนตกหนักและน้ำหลากจากอิทธิพลของพายุโซนร้อนวิภาแม้ว่าพายุวิภาจะไม่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยโดยตรงแต่อิทธิพลของพายุลูกนี้ครับได้ส่งผลให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดแรงขึ้นและทำให้หลายพื้นที่รวมถึงจังหวัดพิษณุโลกมีแนวโน้มที่จะเกิดฝนตกหนักถึงหนักมากโดยเฉพาะในช่วงของวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้สำนักงานชลประทานพิษณุโลกครับรายงานว่าระดับน้ำในแม่น้ำยมที่ไหลผ่านพื้นที่อำเภอบางระกำยังคงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องและมีแนวโน้มที่จะล้นตลิ่งในบางจุดโดยเฉพาะในช่วงค่ำของวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมขณะเดียวกันทางปภ.พิษณุโลกครับแจ้งว่าศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติได้มีการแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยผ่านระบบ Cell Broadcast สำหรับโทรศัพท์สมาร์ทโฟนและก็ SMS สำหรับผู้ใช้มือถือทั่วไปครับโดยมีการส่งข้อความแจ้งเตือนให้ประชาชนในพื้นที่เป้าหมาย ห้า ตำบลของอำเภอบางระกำได้แก่ตำบลชุมแสงสงครามตำบลบางระกำตำบลท่านางงามตำบลวังอีทกและตำบลขุยม่วงเนื้อหาข้อความในการแจ้งเตือนครับให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำริมแม่น้ำยมเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์โดยขอให้ยกของขึ้นที่สูงและดูแลกลุ่มเปราะบางเช่นผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงและติดตามข่าวสารจากหน่วยงานราชการในพื้นที่อย่างใกล้ชิดติดตามสถานการณ์น้ำกันอย่างต่อเนื่องนะครับกดติดตามกดหัวใจให้หน่อยครับ